เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แทงตา แทงตาไปเศร้าเรียนไปวันนี้ก็ขอบมกขอบใจน้องๆทั้งสองทั้งสามก็ขอบมกขอบใจที่ดูแลที่แบบอันนี้อย่างดีดูแลต้อนรับขับสู่อย่างดีมีโอกาสข้างหน้าเดี๋ยวเฮาคอยมาพอมาพบมาพอกันใหม่เดี๋ยวมารวมสร้างคอนเทนต์กันเดี๋ยวกินข้าวอยู่ป่าเอาผู้สาวไปเสิร์ฟข้าวปิ้ง
โดย โดย
เดี๋ยวไปไปปิ้งปลาเนาะ
ปลาเนาะคือสิคักเนาะ หานางเอกเนาะจากบาทเนาะอืม
แคมปิ้ง
โดย โดยโดยอ่าขอบใจหลายๆ
ปิ้งปลาแล้วก็ใส่หม้อง
ขอบใจหลายๆ
อืม
จะได้จอดรถอยู่เนี่ยบ่ เอาอันนั้นมาก็ได้นี่
เจ็ดมองตากแดดกับเพื่อนบาวบัวเงินครับ
นี่นี่นี่
เลาะปลากันนี่นี่มานี่สิบอกนี่เด้อ
เอาไม้มาทำบอลนี่ก็แหละนี่เลยได้เลย
มาเบิ่งกล้วยครับ
จอดเข้านี่ก็แหละ
สุกขาเครือเลย ตื่นเช้าขึ้นผู้ใดท่านก็ท่านครับบ่ได้บ่ท่านก็บ่ได้กินครับ สมัยน้อยตื่นมาบีบเลยนี่ บ่ได้กินซะเฮาเบิดละ ด้วยบักใหญ่เลยแหมอู้ยกระดอกกระเดี่ย
กันแสด ป้องกันแดด
บ่โกบ่โก บ่โก บ่โก
โอ้
ซ้ำนี่อยู่บ่
โอ้ยถ้าว่าซ้ำนี่ ถ้าว่าซ้ำนี่ก็ คอยคอยคอยบ่ไปแล้ว
กล้วยเฮือนเจ้าแหม
ฮะ
กล้วยเฮือนเจ้า
อ๋อถูก
ผู้ใดท่านก็ท่านเด้นี่ท่านก็ได้กินบ่ท่านก็บ่ได้กินเด้นี่ยามมื้อเช้า
เอา เอาที่เฮาเอาก่อนดิ
นะ มันบ่ได้มีกินแล้วเราบีบแล้ว
อู้เต้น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 นั่นนั่น
หึๆไปไกลมันตอดเด้โอ้ยทั้งพี่เฮ็ดหยังกันน้อทั้งพี่สบายดี
โดยสบายดี
โอ้
มาเฮ็ดต้มปลา
รายการต้มปลา อืม
ปลากด
เอาหน่อย ก็บ่บัวเงินก็บ่เพ่ง ต้มปลากดบะ
แม่น
ใส่ปลาแล้วบ่
ใส่เลย
เอ้ยของแท้รับประกันความแซ่บ
รับประกันความแซ่บ
บ่รู้ว่ารอท่ากินเบิ่ง
<laughs> ลองจากกินเบิ่งเราวะ อู้ตำบักหุ่ง
โดยสิตำบักหุ่งสู่อ้ายกินมื้อ
รายการ จัดไปจัดไป
เอาหน่อย
นี้
จัดไปฮะ
ตำไหม
ฮะ
ตำ
ใส่คอยตำอยู่บ่หรือใส่คอยตำบ่
ให้บ้านน้อยตำ
ให้อ้ายตำมาเลย
ได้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 
นี่
ฮะ
กินฝีมืออ้าย
ฮะไปหม้องใดก็ต้องได้ตำครับ
อืมไปมึงได้ต้องเลยตำคนมักตำเนาะ
คนมักตำ ผมก่อน กระดอกกระดิไหมบอกกู ไงฮะ ตอนแรกว่าเพิ่นสิตำให้กินไปมาอยากโชว์ฝีมือคนมักตำ
เนาะ
ตำบักหุ่งก็สิเป็นเอ็นเนาะ ใหญ่หลาย
เนี่ยอะไรนี่ใช้วันนี้ก็เป็น
ฮะ
เอาอันนี้ออก
เอาลำบากนะมาแม่บ่น้อยจะไปไส เอาเลยค่อย อุ้ย หลุดมือบ่ได้กินเลยเนาะ
<laughs> รุดมือล้างไหม <laughs>
ใหญ่พะโล้เว้ยจับกูอยากอยู่เว้ย บ่ฮู้หยังกระดอกกระเดี่ยให้เขาน้อยผ้าเว้ย
ยันแล้วเนาะ
เอาบ่ต้องเอาหลาย เพราะว่าเอาหลายมันแซ่บ
บ่เอาลายยันบ่เบิด
อะไรอย่างบ่เบิด
ป้าตำบักหุ่งมานี่เอ้าตำให้อัตตปือยะเอยกินบาดนี่
อันตะปือนี่ยะเอ้ยบ่
อืม
แม่น อัตตปือจะเอ่ย
ยะเอ้ย
จะน้อยสิถามบ่าวน้อยเนี่ยเป็นหยังจึงว่ายะเอยยะเอยนี่ <laughs>
ยะเอ้ย
ยะเอยมาไทยสวรรค์อีกอ่าเนาะเฮ้ยเนาะ
นะเฮ้ยนะเฮ้ยนะเฮ้ย
<laughs> เนาะเฮ้ย เนาะเฮ้ย
บ่ได้เฮ็ดเล่นนะเฮ็ดอีหลี
เฮ็ดเล่นบ่
โอ้ใหญ่แท้ปวดมือปวดแขนล่ะ
<laughs>
หน่วยบักใหญ่
หนัก
มือจับจนบ่หุ่มเนาะ
เออ
เอาดีเด้ตกบ่ได้กินได้
ตกได้ล้างใหม่เนาะ
ตกได้ล้างไหมป๊าโธ่ดีคักเนาะ
บ่าวไทยมาตำส้มให้กินเด้อพี่น้องเอ้ย
ของแซ่บเจ้าบ่รู้เจ้าของแซ่บเด้
ของแซ่บไปไสตำอยู่หั่น
ฮะ
ไปไสตำอยู่หั่น
มักตำ
มักตำ
นั่นแหละ
ตำบักหุ่งเบ้อเอาเฮ็ด <laughs>
บ่ได้ตั้งเฮ็ดเด้มันอันนั้นอีหลีเด้ปวดเบิดแขนแล้วนี่
ตำ ตำครับ รู้แล้วว่ามันหนักหั่น
กระดอกกระเดี้ย
มันเป็นโลพุ่นบ่
โอ้โลกโลกกลัวเลยเว้ย
หาแล้วฝึกเขาว่า
ถ้าแม่นมีเขียงก็สิซอยใส่เขียงเอาเลยเฮ็ดแบบนี้
<laughs>
นี่
ซอยเอาเนาะอืมพอแล้ว
อ่ะ
มาหน่อยเดียวแท้พอบ่
แล้วแล้วนี่ ว้ายกินเบิดนี่ก็คุณแล้วสามมื้อบ่ได้กินอีกแล้ว
โอเค
กินกินจะได้ให้จดจำตำจะได้ให้จดจำตำน้อยๆเนาะ
พอเด้อ
บ่ได้ญาติกัน
อ่ะพอเด้อ
ว่าซั่นว่าซั่น
พอเด้อ
โอ้
เดี๋ยวถ้าตกปลาแล้วเนาะจังตำเนาะไหนล่ะสิปิ้งกบเป็นตาได้กินอยู่บ่ปิ้งกบ
นี่
อ๋อ ตอนนี้แม่นบ่าวเงินมันกำลัง
อ่า
ปิ้งกบอยู่ทุกคนปิ้งกบอยู่
สบายดีเด้อ เอฟ ซี พี่นายสบายดี เอฟ ซี บ่าวนายเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยอ่า
แน่
ปิ้งกบอยู่พี่น้องปิ้งกบอยู่อ่าชีชูไอ้นายเพิ่นกินมื้อนี้ปิ้งกบเพราะว่าเพิ่นน่ะมาแต่ในเมืองมาบ้านนอกเฮาก็ต้องปิ้งกบให้เพิ่นกินกบธรรมชาตินะเด้อ่ากบหลังบ้านนี่กบเลี้ยงสองตัว
กบเลี้ยงสองตัวสามตัว
อ่าพี่น้องเอ้ยอ่านี่แหละพี่น้องเพราะว่าอ้ายเพิ่นยังค่าเวียกค่างานอยู่ข้างในเนาะเราตำส้มตำแหน่ตำมะละกอแล้วก็
อ่า งาม
แซ่บเป็นแซ่บบ่แซ่บก็เททิ่ม
เนาะ
แม่นแล้วเดี๋ยวให้ใส่โตแล้วซิมเฮ้ย ซิมข้าวใหญ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อเฮ้ย มันแซ่บ
อืม บ่เฮามานำกันจังไดก็ต้องแซ่บอยู่แล้วให้เขาซีมติ
สิตำ ตำให้บ่าวเพ็งหลงเมียเลย
<laughs>
หลงเมียนี่คิดฮอดเมียตำเลยตอนนี้มันบ่แซ่บอะนะคิดฮอดตอนเมียตำอะนะ
ตอนเนี้ยตำแซ่บ
เมียตำมันแซ่บอะ <laughs> ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม
มาเผ็ดจักหน่อยนี่อ้าย
ใส่หลายโลอู้เผ็ดครึ่งโล
รุ่นนี้ รุ่นนี้บ่มีนับนะของเผ็ด
นัวใส่ <laughs> มาเผ็ดครึ่งโล
บ่มีนับเลยรุ่นนี้ มีแต่ว่าเออพอดี
นำเข้าแล้วเนาะ
อืม กัดก่อนที่เผ็ดบ่ กัดก่อน
ลองไหม ลองไหมเจ้า
ในในหัวเผ็ด อืมเสียนในขนาด
โอเคเลย
ผู้บ่าวไทย ตำ
ตำหมูให้บ่าวลาวกิน
มาเองจัดเองเลย
ส่ำนี้ก็เต็มครกเลย
อ่า
บ่ต้องใส่เส้นบักหุ่งค่ะ อุ้ยลืมลืมลืม ลงสาว กล่องลายโตหมดลงสาว
เนาะ อืม
โอ้ยเข้ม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 
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
เบิ่งน้ำปลาแดกอิหยัง
เข้มเข้มเข้ม
ปลาแดกลาวบ่ ปลาแดกไทย
แม่นแหละ ปลาแดก
หลักสอนเราเลย
น้ำปลาร้า ต้มสุกปรุงรส ตราแม่บุญล้ำ
แม่บุญล้ำมาไกลเนาะ
มาไกลได้เพิ่นเด้
มาไกลได้แม่บุญล้ำ
แต่นครหลวงพุ่นเด้
ก็หลวงใส่ของไทยอะคักนี่แหละ
แม่นบ่
แม่บุญล้ำอยู่ไทยเลย
แม่บุญล้ำอยู่ไส
ข้ามโค้งมานะแม่บุญล้ำ
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำเหรอ
อี
น้ำปลาร้า
มันบ่ได้เข้มเอ้ยบ่ได้อันนั้นเนี่ยนัวยังนัวขี้มือ
อืม
ใส่เข้าไป บักนาวเขาซื้อมาแพงเขาต้องใส่หลายๆ
เอาสมๆโลด
ใส่แล้วบ่น้อยมาทายเขาแม่บ่น้อย
ได้ยัง
บ่น้อย ไปไสได้บ่น้อย หอมหวนออกมาแล้วโอ้ย
โอ้ยโอเคละ
แซ่บอีหลีนะ
กินมาดู เอามือเฮ้ย
ทาง
เอามือเฮ้ย บ่เฮ้ยเอามือกินบ่ก็ได้เฮ้ย
<laughs>
แซ่บเด้อเฮ้ย
ได้บ่เฮ้ย
แซ่บอีหลีเด้อเฮ้ยเอาอีกเอาหลายๆติล่ะ
ฮะ
เอาหลายๆติมันจะได้ฮู้เนาะ
ทางทางนี้นี่กลืนน้ำลายเลยนะทางนี้นี่
อุ้ยแซ่บอยู่เลยเฮ้ย
อันนี้นะซีซีมนี่
เผ็ด
เผ็ด เอาว่าสั่นอีกเนาะ บีบบีบหลายจังนะ
สมแล้ว
เป็นยังไงบาโกรสชาติ
บ่ทันได้ซีมซ้ำเลย
ท่านเสียมซะ
เออ
บอกเลยว่าแซ่บ
แกะหน่อยหนึงแกะไปเลย
ไปหาแนวมาเทเฮ้ย คนละเทเลยเฮ้ยเทใส่กระมังบ่ เทใส่ตัวนี้บ่
มีอยู่จาน
จานไหมบ่ จานจาน
อือหือ อื้อหือ อยากเนาะ เขาบ่ได้แซกหยังเลย ประหยัด
ได้แล้ว
ยัน
มือ
อืม เพิ่นก็ว่าเพิ่นเซียน <laughs>
อ่า
เห็นมาเฮ้ย
พระเอกของมัน
อ๋อ
จะแซ่บเลยเฮ้ย
บ่
พอแล้วเฮ้ย
สุกหรือว่าปลาเรียบร้อยแล้วได้ซิมแล้ว
จริงเหรอ
มันต้องจั่งซี้อยู่แล้ว
นี่อ้อกินขนาดเลยหอมหวน
แน่แซ่บเลยเฮ้ย
อืม
อ๋อ หอมขนาดเนาะ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บเว้ย
ซื้อกะปูมาคือว่าบ่อันนั้นบ่ใส่ใส่กะปู
เนาะ เออนะกระปูก็มี
หืม
กระปู
ใส่เนาะ
แต่บ่เฮ้ย
แซ่บเว้ย
แม่บุญล้ำ แม่ ป๊าดโธ่
พอแล้วเฮ้ย
เป็นตากินแท้เนาะ
สำเร็จเรียบร้อยเนาะ สำเร็จแล้ว ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยังใบหยังนั่น
ฮะ ห้องเป
หอมเปย์
เพราะอันนั้นเขาภาษากลางเขาของสาระแหน่
สะระแหน่
นะครับ
ใส่ใบสะระแหน่
บอกโกเพิ่นมากิน
เรียบร้อย
นี่
ในในกระถินมีบ่
มีอยู่กบก็มีหมากก็มี
ซิมมาเฮ้ย
เออ
ซิมมาเลยเฮ้ย อืมของใคร เป็นไงเฮ้ย
อืม
บ่เผ็ดบ่
เผ็ด
บ่เผ็ดดอกพอดี
เผ็ดคือเก่า
พอดีพอดี บ่เผ็ดสำก่อน
จักหน่วย
บ่เผ็ดสำ
บ่ได้นับจ้อยเนาะ
บ่เผ็ดสำก่อนอ่ะ
อ่า
เพราะว่าต้นใส่ใส่นัวหลายหึ
สม
สมสมแล้วผมได้สองหน่วย
สองสามเขาล้างมาสาม
เรียบร้อย
สองบริบีบ
สบายดี
โอ้ ปิ้งกบสูตร
สบายดีครับ
ปิ้งกบสูตรคนป่า ไอการ
สูตรคนป่า มาบ้านนอกบ้านนาก็ต้องกินกบ
อืม สุดยอดขนาดเลย
<laughs>
เพิ่นเซียนเลยครับเพิ่นหาปูหาปลาครับเพิ่น
อ่าพอได้อยู่ครับพี่น้อง
เพิ่นมักหากบมักใส่เบ็ดปลามักมักออกลงทงลงท่านะ
แมนแมนพอได้อยู่
พออยู่เฮือนบ่ได้เบื่อเมีย
<laughs> <laughs> สายหากิน
อืมมักหากิน มักหาอยู่หากินครับผู้ใดอยากเบิ่งวิถีชีวิตแบบบ้านๆบ้านนอกบ้านนาคือเพิ่นว่าล่ะไปเบิ่งช่องเพิ่นได้ครับ
โดย
อืม มันเป็นไดมันคืออันนั้น
อืม
สุกแล้วตินี่นะ
สุกหรือไหม้อืม
เดี๋ยวแล้วมือใหม่
อืม
อ่า
อากาศก็ฮะ
รอแป๊บรอแป๊บ
อากาศค่อนข้างอบอุ่นเนาะ
โอ้ย เบิ่ง
<laughs> ค่อนข้างอบอุ่นครับ
ย่อย
อืม
พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องเอ้ยกบนั่นหนากินแต่คนในบ่หนากินเลยเนี่ย
เดี๋ยว พร้อมเสิร์ฟ อืม
ใหม่เบิดแล้วอ่ะ
ไปลองซิมให้เบิ่งแหน่จักโตมุมบ่โตใด
มอมมอมมอม
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้นะสำขาหนึ่งได้อยู่นี่
อืมเออ
โอ้ เสียง
กรอบ
ครับ
กรอบ
ไป
เอาลองพี่น้อง
อืม
ไป
ไปไป
เข้าใน
เอาในตัดภาพไปกินข้าวกินน้ำครับวันนี้
ปฏิบัติการ อ่าฮะ
มาเด้อกินข้าวมาเด้อ
อ่า
เขาเขา
พร้อมเสิร์ฟ
กินใส่กินใส่เอานี่วะเอานี่แล้วนะ
นี่ก็ได้นี่ได้ก็ได้อืมอ่
เอานี่แล้วนะ
วันนี้ละบ่
า
มันแดด
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟไอ้เพิ่นยังยังเมนูหนึ่งนะ
แม่นยังแกง
กบกบกบบาวเงินเพิ่นไปใส่เบ็ดมาหากินหมาได้ครับ
กินเกลือบ่ได้ใหม่เบิดบัดนี้ อ่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแม่บ้านมาเด้อ
ใส่ใส่ต้มปลาเด้ย่างต้มปลา
เอ้าเอ้าเหลือต้มปลาบ่อู้ลืมข้าวไป
อ่า ย่างต้มปลา
มีต่อไป
ย่างต้มปลากดฝีมือบ่าวหน่อยเพิ่นเด้อปรุงต้มปลา
ต้มปลากดกับฝีมือเบาบ่เงินคือเก่าครับเพิ่นไปใส่เบ็ดมา
มานคักเนาะเช้ามื้อนี้เนาะ
มาน่ะดี
มานแฮง
พอดีเพิ่นเฮามาพอดีเพิ่นมามาต้อนรับพอดีเลย
<laughs>
เมื่อคืนนี่ก็เอิ้นกินข้าวมื้อนี้ก็เอิ้นกินข้าวอีก
คืนนี้ก็ได้กินส้มตำ
แม่น
แต่ว่าคืนนี้มันบ่ได้กินฝีมือบ่าวไทย
นี่ตามให้กิน
อ่า
บอกเลยว่าแซ่บแซ่บ
มื้อนี้ได้กินฝีมือบ่าวไทยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นไดแซ่บอ่า
สม สมดีดี
ไพ่ต่ำล่ะ
อ่ะ
ไพ่ต่ำ
อู้ยอดเลยว่ะมาแล้วนี่ของแท้ของแท้นี่แหละนี่แหละนี่แหละของแซ่บมานะ
อืม
ต้มปลากดอ่า
อันนี้เพิ่นไปใส่อยู่อยู่ห้วยนะครับแถวนี้มันจะอุดมสมบูรณ์นะในห้วยมันจะมีหลืบหินหลืบหยังเบาอันนี้เพิ่นไปใส่มาเบาบ่เงินเพิ่นไปใส่มาเมื่อคืนนี้กินข้าวแล้วกับเพิ่นเมื่อคืนเพิ่นว่าเพิ่นไปใส่ได้อะไรจับเจือ
อืม
มานคักเนาะ
มาดี
อ่ามาดีๆอ่าเสิร์นเสิร์น
มาตัว กำเงินไปสามแสนมันยังสิบ่มา
มามามา
อ่า
อ่ะ
ลุย
มาเด้อกินข้าวบ่โกเอ้ยมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินได้หิวแล้ว
อยู่เลย
ใส่ละกล่องบอกโกนะ
อันนั้นเด้
เอาเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปแน่
มันเยอะ
เอาบ่เฮ้ย
อุ้ย ไปโตเลยอืม
อืม
ไปปิ้งใหม่
อืม
ตัวนี้มันซุปตัวนี้
มันจะได้บ่เบิ่งสิมึงแหน่
เอาเอาบ่โกเอาบ่
เอาลองดูลองดู
เอาลองลองลอง
เฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี นะ
บ่ได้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 
อ้าว
เนี่ยได้อยู่นะ
ได้น้อยหนึ่งเนาะ
อบอุ่นขนาดกินข้าวซุ่มแซวครับอันนี้ก็ช่องอ่าบ่าวโกชนบทสปลาวอันนั้นก็ช่อง
บ่เพลงเสียแนว
บ่าวเพ่ง Channel อันนี้ก็ช่อง
บัวเงินบ่าวลาวใต้
บ่าวเงินบ่าวลาวใต้
น้อยบ่าวลาวใต้เด้อ
น้อยบ่าวลาวใต้ครับ อันนี้ก็นายบ่าวลาวใต้คือกัน <laughs> อ่ะกินข้าวกินน้ำครับ แล้วก็อบอุ่นซุ่มแซวขนาด มาแม่กินน้ำกัน แม่บะ มามาหกละกินบะ เอาก่อน กันมากูกินเบิดตักมาเอา
เอากินเบิดบ่ เอาไหน
สกลนครมันใกล้ๆกับนี่บ่ฝั่งลาวเลยบ่
บกไก่ห่างลอยโลอยู่ลอยเราแต่ก็บกไก่ไป ขี่รถชั่วโมงเดียว ผ่านไป
เขาบอกภาษาอีสานเฮาบ่อยู่
บอกคือกัน เอาเราจะจ่อย จะเล่าอะไร
ก็ญ้อนอ้ายเว้าคืออันนั้น คนลาวอีหลีน่ะ
อืม เปิดอยู่เขาบอกบอกไปเลยมามาดูไปแล้ว คือ เขาจะว่าจนเขาบ่เสือเลย ว่าเป็นคนไทย เป็นบอยนั่นน่ะยังถั่ว
ใช่มันแนว
งานของผู้สาวติ เนาะ คือบ่าวเพลงบ่าว
อืม แซ่บหลายจนนอนกิน
เปลี่ยนอีกเปลี่ยนหาเนาะ
อืม เป็นไง
อ่ะหมด
ต้มปลา
หมดดีเกิดแต่กะ
ปรากฏบ่าวเงินไปใส่เบ็ดมาบ่าวน้อยเป็นคนลงมือต้ม
อืม อืม
บ่าวบ่าวเพ่งเป็นคนถ่ากิน
เนาะ
อืม
แซ่บๆพี่น้อง
รายการขนาด
ตำบักหุ่งฝีมือบ่าวนายสุดยอดเลย
จักแซ่บบ่แซ่บละต้อง
แซ่บ
เป็นไงบ่น้อย
แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บแซ่บอย่างเดียว
แซ่บมานแฮงไปกับไปหาใส่เบ็ดกับบ่าวนายถือว่ามานสุดยอด
อืม อืม
ได้ทั้งกบได้ทั้งปลา ได้ทั้งทั้งอันนี้ส้มตำ
ผักหญ้าได้เบิด
ได้หลายขนาด
อย่าเอาใบเอาใบเขียวเสียบเบ็ดเนาะเต้นขึ้นยงยังยงยังแล้ว
มิ แม่นแม่นใส่มานแห้งมีแต่บักมีหลุดไป
อืม
อืม
บักมี่บักมี่
ต้องมีไปหาสาวเด้
อืมเห็นผู้สาวให้ผู้สาวเลย
บักมีหลุดไปใส่กระตาผู้สาวเลย
อืม
มานเบิด ยังมันมันเทียนนี่สุกแล้วว่ามันเทียนฮะ
อืมนั่งมันส่ง
โตสุก
เออกินแล้วจ้ะ
มันยังนี่นี่
นี่ก็นี่จะสุกอ่ะ
คือมี
เธอนี่ยังมัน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 
มันเทียน
มันเทียน
โตอันนั้นโต
บ้านเจ้าห้องมันหยัง
โตสั้นๆโตเขามัดเป็นมัด
มันแท้
หืม
มันเป็นมันเทียมมันแท้
มันเทียนเทียนมันเทียม
โอ้มัดเท่าไหร่วะขาย เพราะว่าโซมเนี่ยเมื่อกี้เพราะว่า
มัดห้าพันแล้ว
เพราะว่าโซมเพราะว่า
โซ โซ
อ่ะโซมนะเฮ้ยโซมนักกินนี่เฮ้ยเอาโซมอัตตปือนี่
เอา
เอาไปกินนี่
บ้านบาโก้ก็มีอยู่อ่ะคือสิบ่มีหรอก
บ่มีแล้ว
อุ้ยกล่องต้นมือดีแต่บ่ต้นใส่แกงเนาะโอ้ตายแล้วอยากกินกบบ่กล่องก็ อืม บ่หน่อยเบิ่นกล่องกินได้เว้ย
ไปขายเอาขาย
ไปเด้อบัดนี้ก็ขอบมกขอบใจบ่โก
เออ
สิเมื่อเด้อบัดนี้
เออแล้วมาดึงยังนี่
ไป ปิดเฮือนปิดซ่านสิเมื่อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แทงตา แทงตาไปเศร้าเล่นไปบัดนี้ก็ขอบมกขอบใจน้องๆทั้งสองทั้งสามก็ขอบมกขอบใจที่ดูแลที่แบบอันนี้อย่างดีดูแลต้อนรับขับสู่อย่างดีมีโอกาสข้างหน้าเดี๋ยวเฮาค่อยมาพ้อกันมาพบมาพ้อกันใหม่เดี๋ยวมาร่วมสร้างคอนเทนต์กันเดี๋ยวกินข้าวอยู่ป่าเอาผู้สาวไป
โดย โดย
เสิร์ฟข้าวปิ้งปลาเนาะคือสิคักเนาะอืมหา
แต่ไปไปปิ้งปลาเนาะ
โดย
นางเอกเนาะจักบาทเนาะอืม
แคมปิ้ง
โดย โดยโดย
ปิ้งปลาแล้ว
อืม
อ่าขอบใจหลายๆขอบใจ
ก็ใส่หม้อง
อืมไปขอบคุณบ่าวน้อยขอบคุณบ่าวเพ่ง
หลายๆอ่ะ บ่าวนายสาระดีโอที่
อืม
แวะมาเยี่ยมยามเฮือนซ่านบ้านน้องอยู่บ้านพอกไตอยู่ชนบทบ้านนอกเฮา
อืม อืม
มีโอกาสเทื่อหน้าก็มาเยี่ยมมายาม
อืม
ได้ผ่านมาทางพี่ก็มาแวะกินข้าวกินน้ำได้
อืม
ทายอันนี้มีโอกาสมา
โอเคฮู้จักทางฮู้จักเฮือนแล้วบัดนี้บ่ได้
โดย
ทาง
ไกลปานใด
โดย
แล้วเนาะ
ก็คันมาก็ต้องได้ผ่านได้แวะอยู่ดอกคันได้เจ้าได้อยู่คันได้แวะอยู่แล้วล่ะคันได้มาทางนี้แต่ก็คิดว่าสิได้มาอยู่
ในในบ้านบ้านน้องตื่นได้ก็ได้
คิดคิดว่าอยู่เพราะว่ามักมักทางนั้นอยู่งามอีหลี
โดย
โอ้ประทับใจอีหลีจน
โดย
มา ทางอ่ะเห็นบ่
เออทางที่เฮามาหั้นแหละเส้นทางระหว่างเมืองซานไซกับเมืองดักจึงครับก็เชิญชวนทุกคนครับเที่ยวท่องเที่ยวสปป.ลาวครับปีการท่องเที่ยวก็เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวได้ครับบ่ว่าชาวไทยชาวต่างชาติชาวเวียดนามชาวนั้นชาวนี้มาเที่ยวได้เบิดครับเพิ่นยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนครับ ไปบัดนี้ก็สิได้ลำลาสองกลับบ้านแล้วบัดนี้บ๊ายบาย
โดย
ได้บ่เนี่ย
โชคดี
โดย สบายดี
ไป
ดีเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
สบายดี
บ๊ายบายอ่าขอบคุณหลายๆ
ไป ครับผม
อ่า
ไปวันนี้
บ่าวแว่นตาแดง
เมื่อเด้อวันนี้เด้อ
มีหยังอีก
เมื่อเด้อ
ทุกคนตอนนี้แม่น
นี่แหละครับมิตรภาพในการเดินทางครับก็ไปก็มีน้องมีหมู่มีครูก็อบอุ่นดีเพิ่นก็ต้อนรับแบบดีครับต้อนรับขับสู่แบบดีเอิ้นกินข้าวกินน้ำอะนะ เดี๋ยวเฮาก็เดินทางกันต่อครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่จังได้มาเยี่ยมใหม่เด้อบ่าวบัวเงินก็ได้น้องๆบ่าวเพ่งบ่าวน้อย แล้วเฮาก็ไปกันต่อครับ